พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดียามเช้าค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 13 กันยายน 2563 กันนะคะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะถ้าชอบคลิปของนุ้ยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปพยากรณ์อากาศของนุ้ยและเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะคอมเมนต์เข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศว่าจังหวัดของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะและอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหนอำเภอไหนเขียนมาบอกได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะนุ้ยจะพยายามปักหมุดตามคำขอให้ทุกวันนะคะถ้าวันไหนนุ้ยไม่ได้ปักแสดงว่าวันนั้นนุ้ยยุ่งมากจริงๆนะคะต้องขอโทษทุกคนล่วงหน้าไว้ด้วยและขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะและทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันและกันนะคะพยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะร่องมรสุมยังคงพาดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะทำให้ประเทศไทยนะคะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะสำหรับทะเลอันดามันนั้นนะคะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะขอให้ชาวเรือนะคะเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันนั้นนะคะควรงดออกจากฝั่งค่ะพยากรณ์อากาศแต่ละภาคนะคะภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส จังหวัดกำแพงเพชรนะคะอำเภอเมืองมีเมฆมากมีฝนช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะอำเภอขานุนะคะฝนเล็กน้อยและหนักช่วงเที่ยงถึงเที่ยงคืนเลยค่ะอำเภอลานกระบือฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายถึงเที่ยงคืนนะคะจังหวัดพิษณุโลกอำเภอบางระกำและอำเภอบางกระทุ่มนะคะฝนเล็กน้อยและหนักค่ะช่วงบ่ายๆนะคะถึงเที่ยงคืนค่ะอำเภอนครไทยฝนเล็กน้อยและหนักนะคะช่วงเที่ยงถึงเที่ยงคืนอำเภอเมืองช่วงเช้าฝนหนักค่ะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะคะฝนเล็กน้อยก็คือช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นและหลังจากช่วง6โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะฝนหนักค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะ 32-35 องศาเซลเซียส จังหวัดนครราชสีมานะคะ อำเภอสีคิ้ว ฝนเล็กน้อยทั้งวันค่ะ อำเภอโชคชัย ฝนหนักช่วงเที่ยงถึงเที่ยงคืน อำเภอคอนบุรี ฝนโปรยนะคะ ช่วงบ่ายๆถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอเมือง ฝนหนักและเบานะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอปากช่อง ฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นค่ะ และที่อำเภอโนนสูงนั้นนะคะ ฝนเล็กน้อย ลักษณะทั้งวันค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมยวดีนะคะ ฝนหนักและเบาทั้งวันค่ะ อำเภอเกษตรวิสัย ฝนเล็กน้อยช่วงเช้าถึงเที่ยง และอีกช่วงหนึ่งนะคะ ฝนหนักช่วง6โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอเมือง ฝนเบาและหนักช่วงเที่ยงถึงเที่ยงคืนนะคะ อำเภอสุวรรณภูมิ ฝนโปรยช่วงเช้าถึงเที่ยงค่ะ และอีกช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงหลัง6โมงเย็นเป็นต้นไปฝนหนักค่ะ จังหวัดบึงกาฬนะคะ อำเภอเซกา ฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นค่ะ และที่อำเภอเมืองฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นนะคะ และอาจมีช่วงดึกๆประมาณ4ทุ่ม5ทุ่มฝนหนักค่ะ จังหวัดมหาสารคาม อำเภอโกสุมพิสัยนะคะ ฝนหนักช่วง6โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอเมือง ฝนเล็กน้อย ช่วงเย็นๆนะคะ ถึงเที่ยงคืน อำเภอนาดูน ฝนหนักและเบาช่วงเช้าถึงเที่ยงค่ะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะคะ หลัง6โมงเย็นฝนหนักค่ะ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย และอำเภอวาปีปทุมนะคะ ฝนหนักช่วง5โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอกุดรัง ฝนโปรยนะคะ ช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็น และฝนหนักช่วงหลังจาก6โมงเย็นค่ะ อำเภอยางศรีสุราษฎร์ ฝนหนักช่วงบ่ายนะคะ จนถึง6โมงเย็น และอาจมีฝนปรอยๆค่ะ ช่วงดึกๆค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี และกาญจนบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส จังหวัดสระบุรีนะคะ อำเภอแก่งคอยฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นค่ะและหลังจากช่วง6โมงเย็นนะคะฝนเล็กน้อยค่ะอำเภอบ้านหมอฝนเบาและหนักนะคะสลับกันไปช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นและอีกช่วงหนึ่งนะคะประมาณช่วง3ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ อำเภอหนองแคฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นอำเภอพระพุทธบาทฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นและอีกช่วงหนึ่งนะคะประมาณเกือบเที่ยงคืนนะคะ ส่วนที่อำเภอเมืองนะคะฝนเล็กน้อยช่วงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอำเภอเมืองฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นและฝนเล็กน้อยประมาณช่วง2ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ อำเภอบางปะอินฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นนะคะแล้วก็อีกช่วงหนึ่ง6โมงเย็นค่ะ อำเภอผักไห่ฝนเล็กน้อยและหนักนะคะช่วงเช้าถึง6โมงเย็นและอาจมีฝนโปรยนะคะในช่วงดึกๆค่ะ อำเภอบางไทรฝนเล็กน้อยและหนักสลับกันไปนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะอำเภอบางละมุงฝนหนักช่วงเที่ยงค่ะแต่มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะอำเภอเมืองฝนหนักช่วงก่อนเที่ยงนะคะ พัทยาฝนหนัก ช่วงประมาณ 9 โมงเช้าถึงบ่ายๆค่ะอำเภอศรีราชานะคะมีฝนช่วงเที่ยงๆค่ะ จังหวัดสระแก้วอำเภออรัญญประเทศและอำเภอเมืองนะคะฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นค่ะอำเภอวังน้ำเย็นฝนหนักและเบาช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะ อำเภอเมืองและอำเภอหลังสวนฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นค่ะ ส่วนที่อำเภอปะทิวนั้นนะคะ อาจมีฝนโปรยช่วงเช้าและหนักในช่วงบ่ายๆถึง6โมงเย็นค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร จังหวัดระนองนะคะ อำเภอเมืองฝนหนักตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเที่ยงค่ะ หลังจากช่วงเที่ยงนะคะ ถึง 6 โมงเย็นฝนเล็กน้อยค่ะ อำเภอกระบุรี ฝนเล็กน้อยและหนักช่วงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ส่วนที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส จังหวัดนครปฐมนะคะ อำเภอบางเลน ฝนหนักช่วง 10 โมงเช้านะคะ ถึง 6 โมงเย็นค่ะ อำเภอเมืองฝนหนักช่วงสายๆนะคะ ถึงเที่ยงค่ะ และอีกช่วงหนึ่งประมาณบ่ายถึงช่วงค่ำๆค่ะ ฝนหนัก อำเภอสามพราน ฝนหนักช่วงเช้าถึงเที่ยงค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 13 กันยายน 2563 นะคะ พบกับนุ้ย Have a Nui's Day ได้ใหม่ในพยากรณ์อากาศวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ